เวลาตอนนี้แปดโมงแปดนาทีผมตื่นตั้งแต่ตีห้ามาอาบน้ำเพื่อที่จะมาวิ่งมาราธอนนะครับผม
แต่ถ้าพูดซากุระที่นี่อาจจะโดนกระทืบ
ผมมีเวลาอีกสามชั่วโมงอยู่ที่นี่เต็มๆ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างเหนื่อยครับ
ร้านต่อไปเนี่ยคือผมกล้าเดิมพันเลยว่าคุณจะไม่ถีบผมแน่นอน
ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วเรียบร้อย แทกู อากาศกำลังดีนะทุกคน หลังจากที่เดินทางบนเครื่องบินมาประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งเป็นเครื่องบินที่การนั่งที่ทรมานที่สุดเลยคือผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมอะวันก่อนไปเชียงใหม่ใช่ไหมเชียงใหม่เสร็จปุ๊บกลับมาไม่ยังไม่พ้นข้ามวันดีเลยก็คือกลับมาที่สุวรรณภูมิอีกแล้วนะครับเหนื่อยใช้ได้แต่ก็สนุกดี เดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตามหาร้านอาหารแถวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปรับประทานอาหารกันแล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะครับก็เจอร้านอาหารเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นร้านอาหารที่อยู่ละแวกใกล้ๆที่พักครับก็คือเดิน survey กัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวแยกกันทานไป ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่โบ๊ทนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ทุกคนผมก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะว่างอยู่หน้านี้ถึงราวๆสี่โมงเพราะว่าจะเป็นเวลาที่เราจะเอากระเป๋าเข้าห้องอะเอาเรียกง่ายๆว่าเข้าห้องได้เวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องทำการเดินเล่นช้อปปิ้งวนอยู่แถวนี้ไปก่อนจนถึงสี่โมงอะซึ่งเวลาตอนนี้นะบ่ายโมงตรง ผมมีเวลาอีกสามชั่วโมงอยู่ที่นี่เต็มๆไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเดินถ่ายรูปเล่นแถวนี้ไปก่อนไป ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เป็นวันแรกที่ค่อนข้างจะเหนื่อยมาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีเวลาว่างมากแล้วก็มันยังไม่สามารถจะเข้าโรงแรมได้เลย ก็เลยต้องใช้เวลาทั้งหมดที่มีในการเดิน ก็จริง ๆ ว่าไอ้โรงแรมที่อยู่เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ย่านช้อปปิ้งด้วยก็เลยโชคดีไปก็มีอะไรให้เดินดู ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันแรกที่ใช้แรงค่อนข้างเยอะ แต่ก็สนุกสนานดีนะฮะแต่ตอนนี้ทุกคนขอแบบว่าไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก่อนเพราะว่าเดินทางมานี่ตั้งแต่จนมาถึงนี่เรายังไม่ได้แบบเคลียร์ร่างกายกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกคนไปเคลียร์ร่างกายตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นว่าคอปเตอร์จะทำอะไรทุกคนครับสารภาพว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ผมบอกว่าเออขอไปพักนู่นนี่นั่นแบบจัดการตัวเองสักครู่ใช่ไหมแล้วก็ออกจากบ้านบ้านเลยออกจากห้อง แล้วปรากฏว่าผมลืมเอากล้องไปด้วย
ลืมเอากล้องไปด้วย
แล้วก็เพลินก็คือไปกินปิ้งย่างกันทุกคนก็อร่อยดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าลืมถ่ายมาให้ทุกคนดูเพราะว่าไม่ได้เอากล้องไปจริงๆก็ต้องขอโทษด้วย เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลของวันแรกสรุปเป็นอย่างนี้ แล้วพรุ่งนี้แต่เช้าเลยเนี่ย หลังจากที่ผมนอนตื่นมาก็จะไปซ้อมวิ่งครับ ก็พี่ๆเขานัดหมายกันซ้อมวิ่ง เพื่อปรับร่างกายให้แบบว่าชินกับอากาศใดๆก็แล้วแต่เนี่ยตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วทุกคนก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ คืนนี้ผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อน แล้วเจอกัน day two บ๊ายบาย มันคือฤดูของมันใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ เป็นฤดูแบบบานซากุระแหละ แต่ถ้าพูดซากุระที่นี่อาจจะโดนกระทืบ ก็จะเรียกพอดกด
อ่า พัดกดให้นะทุกคนที่เห็นอยู่นี่ คือพัดกด คนหลังจากที่วิ่งเสร็จก็ตามนาฬิกาก็คือวิ่งเป็นไปประมาณหก
ชั่วโมงนิด
ชั่วโมงนิดๆก็
เจ็ดสิบนาที ๆเออ
หกโลกว่าได้เนาะหกโลหกโลสามอะไรหกโลครึ่งประมาณนี้ก็แวะกันมาทานร้านโคซอง
ชั่วโมงสิบ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
เราวิ่งมาเจ็ดโลวิ่งแล้ว
ครับผม
กินอะไรก็ได้ครับ ดูไส้ครับ
ดูไส้ อันนี้คือไส้อะไรพี่
ไม่รู้แต่อร่อยมาก มันเป็นเหมือนมันเป็นครีมเนยเนยกระเทียมอ่ะ
เนยกระเทียม
เออเหมือน garlic bread อ่ะแต่มันเป็นไส้
อ่า
หวานเค็ม
ดูไส้
ครบมัน มัน
ยอดวันนี้ตอนเช้าเสร็จไปแล้ว ไม่รู้ว่าตอนเที่ยงทำอะไร คนก็คือหลังจากที่เมื่อเช้าเราวิ่งกันเสร็จเนาะ แล้วก็ขึ้นห้องไปปุ๊บหลับตื่นมาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมง แล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินไปที่แทกู City Hall เพื่อไปรับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า B แบบ บี ไอ บี เพื่อใช้สำหรับการวิ่งแทกูมาราธอนพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มารับสิ่งที่เรียกว่า bib อะไรสักอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือนี่ครับผมแทกู International Marathon นะครับผมก็จะอยากจะ unboxing ให้ทุกคนดู แล้วเดี๋ยวไปหาที่แกะกล่องจะได้ดูกัน ตอนนี้คือผมตัดสินใจแล้วว่าผมไม่หาที่แล้วผมเปิดตรงนี้แหละเดี๋ยวก่อน
มีคะแนนไหมถ้าผมสามารถแบบเปิดได้แบบโดยที่ไม่ขาดเลย
เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า bib นี่คือเลขของผมครับ หนึ่ง สี่ตัวและเก้าใครดูอยู่เอาไปซื้อได้นะครับผม แล้วก็หนังสือ และนี่ก็คือเสื้อ ที่ นี่แหละครับทุกคน unbox มาแล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะได้จากกล่องนี้ครับหลังจากที่ผมใช้เวลากับอะไรสักอย่างทั้งวันแล้วอะอยู่ๆอะไรโดนใจไม่รู้ทำให้ผมเนี่ยเลือกที่จะเดินมากับโซเซฟแล้วก็นาวริมนะครับตัวนี้ นี่คือเซฟ นั่งซึมอยู่ตรงนี้ก็นาวริมนะฮะที่
ตัวซึมตอนเนี้ย
แต่ว่านาวริมคือสดใสมากก็คือตั้งใจจะมาตรงนี้ใกล้ๆที่พักเราเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นว่ามีสวนสนุก ก็โอเค วันนี้ก็มาถึงกันจนได้ เอาเป็นว่าอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเครื่องแรกทำให้สภาพผมสองคนอ่ะเป็นแบบนี้นะ เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเครื่องแรกให้ดูว่ามันเป็นยังไง ลืมบอกกระเช้า เดี๋ยวถึงข้างล่างแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าไอ้เครื่องเล่นเครื่องเครื่องเล่นเครื่องแรกที่
เครื่องเครื่องเล่นเครื่องแรกที่
เครื่องเครื่องเล่นเครื่องแรกที่ไปเล่นกันคืออะไรครับ นั่นแหละ เช้าวันที่ สอง เมษายนนะครับผมเป็นเวลาตอนนี้แปดโมงแปดนาทีผมตื่นตั้งแต่ตีห้ามาอาบน้ำเพื่อที่จะมาวิ่งมาราธอนนะครับผมแดกูเรสจริงๆ ผมไม่ได้ลงคอร์สมาราธอนก็คือ สี่สิบสอง โล ผมลง สิบ กิโลนะครับผมก็เป็นแบบว่ามินิมาราธอนนะครับเพื่อนร่วมขบวนการก็จะมีนี่เลยโซเซฟนะฮะพี่แทน ดาวลิม แล้วก็พี่รัชตาตาต้านะครับผมเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูบรรยากาศแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคน
หัวใช่ไหม
เดี๋ยวใน vlog คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่าตอนวิ่งเพราะว่ากะวิ่งจริงจังเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวที่จุดสตาร์ทแล้วครับ go นี่ครับทุกคนอันนี้คือ สาม คนแรกใช่ไหมของเซต เทน เค
น่าจะ
เส้นชัย อันนี้ก็คือหลักหลักหลักหนึ่งชั่วโมงนิดๆกัน สามคน
นี่ไงก็ได้
เนี่ยได้เหรียญแล้ว
แค่นี้เหรอ
สุดยอดครับก็ถือว่าเป็นมินิมาราธอนครั้งแรกของผมนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกตอนวิ่งเป็นยังไง เพราะว่าตั้งใจมุ่งมั่นมาก สนุกมากที่นี่เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ เดี๋ยวตัดไปที่อีกที่หนึ่งเลยไม่รู้ทำอะไรนะครับ บ๊ายบายครับ
ทุกคนครับก็หลังจากที่วิ่งนะครับมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะเมื่อตอนเช้านะตื่นตั้งแต่ตีห้าเริ่มออกวิ่งประมาณแปดโมงยี่สิบโมงยี่สิบเนี่ยใช้เวลาราวๆก็คือหนึ่งชั่วโมงห้านาทีตามตัวนาฬิกา ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะผมไม่แบบว่าเป็น first mini marathon นะก็ถือว่าทำได้ดี ก็ลองถามแล้วว่าพี่ๆนักวิ่งอะว่าเวลาประมาณนี้กับการวิ่งในระยะประมาณนี้ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ก็เลยรู้สึกเริ่มติดใจในการวิ่งทุกคนก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วก็น่าจะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะกลับไปที่กรุงเทพเนี่ยก็คงจะใช้เวลาซ้อมกับมันอยากทำให้ได้ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงลองดูว่าเราจะพัฒนาได้ไหมเนาะก็ถือว่าเป็นเป้าหมายใหม่แล้วกัน จากการที่เราได้มาวิ่งที่แดกูครั้งนี้นะครับทุกคนจะเล่าให้ฟังตอนเช้าอ่ะผมตื่นมาตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมเพราะเราต้องไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะตื่นตั้งแต่ตีห้าอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จปุ๊บผมก็สะกิดแม่บอกว่าแม่เตอร์จะไปแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ที่เขานัดกันข้างล่างหกโมงครึ่งเนาะแม่หันมายิ้มใส่ผมแบบนอนเนี่ยแล้วก็หันมายิ้มใส่ผมแล้วก็เออ โชคดีนะลูกแล้วก็หลับ <laughs> คือแม่ไม่ได้ตื่นไปดูผมนะครับผมแม่ก็นอนอยู่ที่โรงแรมแม่ตลกมาก พวกผมเนี่ยจะเข้าโซลกันพรุ่งนี้ ก็วันนี้เนี่ยก็จะนอนที่แทกูเนี่ยแหละอีกหนึ่งคืนนะครับ
นี่ก็เช้าวันที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางเข้าโซลกันแล้วบ๊ายบายแทกู ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่แดกู station เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็ได้ตั๋วเราเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟกันยาวๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซล ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเมียงดงนะครับหลังจากที่ผ่านวิบากกรรมก่อนจะมาถึงโรงแรม ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างเหนื่อยครับ และตอนนี้ก็ทางโรงแรมก็เรียกแท็กซี่ให้ครับเดี๋ยวเราจะไปที่เมียงดงกันเดินทาง ไม่น่าเชื่อครับ เดินอยู่ที่เมียงดงอยู่ดีๆ เจอคนที่เราไม่คาดคิดตกใจมาก มาเจอคนดังที่เกาหลีได้ไง เกาหลีใต้ที่ย่านกลางเมืองด้วย ใช่ เป็นคนดัง คือผมตื่นเต้นมาก คือเจอหลายวงมากเลยครับตรงนี้นะครับผม เกลียดขอโทษเกลียดเจอพี่บิวไม่ใช่อะไร เดี๋ยวคนดูทางบ้านเขาจะเข้าใจผิด อันนี้คือ outing ของ Show No Limit แล้วก็พี่ปิวเนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม A คือพวกผมมามาวิ่งมาราธอนนั้นก่อน แต่พี่ปิวก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ได้มาวิ่งมาราธอน แต่ก็คือมาเข้าที่โซลเลยก็เนี่ยมาเจอกัน ยี่สิบห้า คนที่มาวิ่งกับกลุ่ม A ได้เจอกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ
คนครับตอนนี้ก็ วันที่สี่ที่เกาหลีของผมนะครับผมที่กรุงโซลเมื่อวานไม่มีอะไรเก็บมาให้ทุกคนเพราะว่าเดินทางเหนื่อยมาก แต่วันนี้ก็คือตื่นแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ฮงแดกันอีกรอบนะครับ
ตอนนี้นะครับ พวกเรากำลังเดินทางไปฮงแดกันแล้วนะครับ ประกอบผู้ร่วมทริปครั้งนี้ก็คือคอปเตอร์ พี่ปิว เซฟ พี่ต้า แล้วก็พี่แองจี้ครับผม ไปฮงแดกันรถไฟใต้ดิน ตอนนี้ครับเราอยู่ในย่านฮงอิก University แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปคาเฟ่แถวนี้กันก่อนนะครับผม ที่คุณพี่ปิวเขาแบบว่า randomly นะครับผมเจอ
ไม่ได้ random ฉันจะ
คุณ random
ฉันไม่ได้ random ฉันกับปรึกษาคุณแพนสรุตแล้วว่าเราจะเลือกมาที่นี่
อ๋อ โอเค งั้นเราก็จะจะไปกันที่คาเฟ่นั้นก่อนก็คือ Antique Cafe
นี่ครับคุณพี่บิวเขาพามา Antique Cafe นะครับผมก็เป็นร้านสไตล์แบบไม่ได้ antique หรอกเป็นแต่เป็น feel แบบว่าจัดร้านสวยอะ
เออแต่ก็มันก็ไม่ดู antique จริงๆนะแต่มัน
เออ
feel แบบดอกมงดอกไม้อะไรอย่างงี้
เออ ก็คือพี่ปิวเขาอะคิดมาแล้วเขาแต่งตัวมาเพื่อให้เข้ากับร้านนี้นะทุกคนดูเออดูมีความเป็นดอกไม้ดอกไม้เป็นดูเป็นดอกดอกอะ
ดูเป็นดอกดอกอะ ดูเป็นดอกดอกอะ
ก็เดี๋ยวรอ ไม่ไม่ก็ดูเป็นดอกไม้เข้ากันเออ
เข้าการอะไรอย่างงี้
ตอนนี้นะครับกำลังเดินนะครับผมก็จากร้าน Antique Cafe ไปร้านอาหารที่เซฟได้บอกพวกเราไว้ว่าเป็นร้านอาหารที่เซฟแบบ recommend มากๆพงสื่อจูเมียเซฟพามาทานร้านนี้ก็อันนี้คือพี่ๆร่วมทริปทั้งหมด เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานข้าวนะครับ อันนี้คือร้านแรกนะ ผมจะเก็บเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมติคุณบอกว่าร้านเนี้ย ถ้าผมรู้สึกว่าไม่อร่อยให้ถีบ
ไม่ไม่เอาเอาร้านนู้นร้านเดียวดิร้านเนี้ยอันนี้
ไม่ไม่ไม่นับรวมเลยหนึ่งถีบอันร้านนี้อีกสองถีบ
ไม่ใช่เราคุย
อีกร้านหนึ่งสามถีบ
เราคุยกันแล้วว่าไอ้ตรงๆอ่ะร้านเดียวที่คุณถีบอันเนี้ยผมผมชอบเป็นการส่วนตัว
อ่า อ่าเอาแต่คุณก็ทำงานส่วนตัวแต่มันอร่อยไหม
มันก็ใช้ได้ด้วยกันเอา
แต่ถ้าโอเคเดี๋ยวผมขอละขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ
เอาแบบตรงๆเลยมันเป็นยังไงบ้างอ่ะถามนะ
คือรสชาติอร่อยได้มาตรฐานเราพูดอย่างนี้แล้วกันคือคือทานง่ายอร่อยแบบอร่อยแบบเข้าใจง่ายเลยว่ะ
อืม อืมร้านต่อไปเนี่ยคือผมกล้าเดิมพันเลยว่าคุณจะไม่ถีบผมแน่นอน
เอาตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบสองนาทีกำลังจะไปหาร้านทานข้าวแล้วครับร้านชื่อว่าอะไรนะเซฟ
ตรงตรง
ตรงๆก่อนตรงๆก่อนเดี๋ยวดึกดุยเราได้กินแน่คืนนี้นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วที่ร้านทงทงนะครับอันนี้มาถึงร้านที่เซฟบอกว่าถ้าไม่อร่อยที่ถีบได้เลยจริงๆผมไม่รู้นะอะไรยังไงนะคุณสั่งให้ผมตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อน
ก่อนที่ให้เตอร์กินนะผมขอชิมก่อนนะนี่นะคอหมู
จิ้มกับเกลือ
จิ้มเกลือผมชอบผมชอบเกลือโอ้โหเค็มเฮ้ยผมว่าครั้งก่อนมันนุ่มกว่านี้เว้ยอันนี้ผมพูดจริง
ผมผมแต่ผมลองกินนะผมลองกินนะอ่าเร็ว
อ่ะลองดูลองดูแต่ว่าครั้งก่อนนุ่มกว่านี้คุณลองดู
ระหว่างที่เซฟโมผมลองนะผมลองนะ
ผมไม่ได้โม้กูพูดจริง กูไม่ได้แล้วกูโดนแล้ว
เดี๋ยวหน้าร้านเจอกัน
เดี๋ยวหน้าร้านเจอกันเดี๋ยวหน้าร้านเจอกัน
ไม่มันไม่แย่มันไม่ได้แย่
เอออร่อยอร่อย
ก็นุ่มก็นุ่มถามว่านุ่มไหมก็นุ่ม
นะคน
เฮ้ยแต่ว่ามันก็นุ่มจริงสำหรับคอหมูว่าว่าไม่ได้
แต่ครั้งก่อนนุ่มกว่านี้
คนตอนนี้ผมอยู่ในร้านปลาหมึก
มีอะไรนะ
อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพี่คนขายเขาแบบ hardcore สุดๆคน
เฮ้ย
นี่ ดีมากทุกคนอร่อยมากกินหน่อยนะครับ ทุกคนครับ อันนี้คือร้านที่สามของเราแล้ว คือวันนี้กินต่อเนื่องมากก็คือร้านเมื่อกี้คือเราต้องการจะกินอะไรนะ
ตามหาจุไง
จุปลาหมึก
จุ
ซึ่งได้กินแล้วแต่มันไม่มีจุเนื้อ เราก็เลยมาตามจุเนื้อที่ร้านนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแล้ว
จุเนื้อ
เพราะว่ากูไม่ไหวแล้ว แล้วก็วันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วที่จะอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ก็ขอบคุณทางโชโนลิมิตมาก
โอ้ยเค
โอ้โห
เอเค
รอเลยว่ะรอเลยว่ะเอ๊ะ
โอ้ยโดนเข้าบริษัท
ก็เดี๋ยวเราเจอกันที่เอเวอร์แลนด์ตอนนี้นั่งรถหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับ ขออนุญาตลาตายยาว ไม่ใช่ลาตาย ลานอนยาวนะครับ บ๊ายบายครับ อยู่สวนสนุกแล้ว
เท่านี้เลย
ครับเอเวอร์แลนด์วันนี้โดยรวมที่ผ่านมาเลยคือฝนตก แล้วมันก็เลยแบบไม่มีเครื่องเล่นอะไรที่เปิดเลยอย่างรถไฟรางไม้ที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็ไม่เปิด คือใจอ่ะตั้งใจจะมาเล่น T-Express ตั้งใจจะมาเล่นรถไฟรางไม้ จริงๆ เครื่องเสียวอื่นๆอะไรก็ไม่มีเลยถ่ายอะไรไม่ได้เออเดี๋ยวตอนนี้เดินกลับไปขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวน่าจะเตรียมตัวไป airport กันแล้วนะครับใช้อินชอน ใช่ไหมสนามบินอินชอนเนาะ
ใช่
เกาหลีใต้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้สำหรับทริปครั้งนี้ แล้วเจอกันครับ